ตอนนี้ค่ะกรมชลประทานนะคะปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาค่ะเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์น้ำฝนน้ำท่าพร้อมกับแจ้งเตือน 11 จังหวัดลุ่มเจ้าพระยานะคะเตรียมพร้อมรับมือปริมาณน้ำค่ะที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องได้ปรับเพิ่มการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะเริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาเมื่อวานนี้โดยทยอยเพิ่มจากอัตรา 1,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 1,700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะในเวลา 16 นาฬิกาโดยสถานการณ์น้ำล่าสุดที่สถานีวัดน้ำ C2 ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะมีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ 1,994 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะที่เขื่อนเจ้าพระยาอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทนั้นมีปริมาณน้ำทางด้านเหนือเขื่อนอยู่ที่ 16.05 เมตรระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะแล้วก็มีปริมาณน้ำทางด้านท้ายเขื่อนอยู่ที่ 13.49 เมตรค่ะระดับน้ำทะเลปานกลางนะคะซึ่งระดับน้ำห่างจากตลิ่งประมาณ 2.85 เมตร และในเขื่อนเจ้าพระยามีอัตราการระบายน้ำผ่านเขื่อนอยู่ที่ 1,624 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะส่งผลให้พื้นที่ริมแม่น้ำระดับน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำบริเวณคลองผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตลาด ขออภัยค่ะตำบลลาดชิดนะคะตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยค่ะซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อชุมชนนะคะแล้วก็บ้านเรือนประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นทางกรมชลประทานก็จะมีการดูแลและก็ควบคุมปริมาณการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาให้อยู่ในเกณฑ์ ดังกล่าวอย่างเต็มที่นะคะเพื่อลดผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชนและก็พื้นที่การเกษตรด้วยซึ่งหากมีปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลให้ มีปริมาณน้ำไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยามากกว่า 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะประกาศแจ้งให้ทราบต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์กรมชลประทานได้แจ้งเตือน 11 จังหวัดในลุ่มเจ้าพระยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะรวมทั้งประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อยนะคะขอให้เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะว่าปริมาณน้ำนั้นเยอะมากๆนะคะไหลเชี่ยวแรงเลยค่ะ